รอคณะจักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทยอยกันมาหลายตำบลแล้วนะครับ ที่มองเห็นอยู่กับ ตำบลหนองโน่ในโจท นะครับ น้องอ้อ น้องใหญ่ บ้านฝางมากไปด้วยนี่ นะครับ นี่นี่ครับอันนี้ก็ได้ อ๋อบ้านฝางกำลังมาแล้วนะครับ เงินเดือนเงินดาวก็บ่มี นะครับอาสาอีหลีนะครับอาสาอีหลี สวัสดีครับ บ้านฝาง ครับผมเชิญครับ ตำบลบ้านฝางเฮาครับ ตำบลบ้านฝางจะได้เป็นตัวแทนของอำเภอนะครับ เป็นตัวแทนของอำเภอที่อยู่เวียดนาม นั่นก็คือบ้านหนองแมงคู่นะครับ ประกวดได้ที่หนึ่ง ในระดับอำเภอกระนวน นะครับได้เป็นตัวแทน เขาประกวด ในระดับจังหวัดซึ่งตอนนี้ ครับเพื่อที่คัดเหลือให้เหลือหกที่นี่สวัสดีครับ เหลือหก เมื่อได้หนึ่งในหกแล้วนะครับก็สิมี ถ้วยรางวัลมีรางวัลให้นะครับแล้วก็ ไปประกวดใน ระดับ คัดเหลือ หนึ่งในสามบัดนี้นะครับหนึ่งในสามบัดสวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งในสามแต่ว่าตอนนี้เขาแล้วหนึ่งในเก้าแล้ว นะครับก็เป็นที่นา แสดงความดีใจนำนะครับสำหรับการอยู่เวียนย่ามของบ้านหนองแมงคู่ตำบลบ้านบ้านฝางเฮานี่นะครับ ช่วง ปลายเดือนพฤศจิกา นะครับ ก็ได้ทราบว่าทั้งท่านผู้ว่านะครับได้ เรียนเชิญท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่ได้มามอบถ้วยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการอยู่เวรยามขอนแก่นเฮาก็น่าจะเป็นช่วงเป็นช่วงงานใหม่ นะครับ อ่ะ ตำบลหนองโน่ นะครับตำบลหนองโน่ ครับนำโดยท่านกำนันนะครับ พ่อใหญ่กำนันเลิศนะครับคำมูล นะครับพาทีมงานมาสวัสดีครับพ่อกำนัน เชิญครับก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับมุ่งแล้วนะครับแต่นั่งรอขนาดเขาข้าวนะครับ เดี๋ยวท่านสสจตุพรเจริญเชื้อจะได้พบปะพี่น้องอปพรเฮาใส่เวลาบ่โดนครับใส่เวลาบ่โดน นะครับใส่เวลาบ่โดนอปพรเมื่อหาตำบลนี่นะครับหาตำบล ตำบลหนองโน่หนองสูงใหญ่ บ้าน
สองนะครับรับผิดชอบยุคหาตำบล ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เพิ่นสิมีเรื่องพบปะ เกี่ยวกับอปพลแล้วก็มีท่านพ่อผู้นำนำที่มานะครับท่านอบตก็มีนะครับก็เชิญทุกท่านนะครับที่มาแล้วนะครับแม่นบ่ได้เป็นอปพลก็เชิญเพราะว่าได้มาผู้อยู่ข้างนอกก็ได้ เอิ้นกันต่อได้เด้อ หมู่อยู่ข้างนอกเอิ้นกันต่อได้นะครับได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วครับเอิ้นกันต่อมาลงทะเบียนนะครับผู้ใดบ่ทันลงทะเบียน คดีสั้นจะบ่ได้ก็เก่งหน่อยนะเพื่อนเด้ เพิ่นเก่งหน่อยคือหมอคือมุงกว่า มุงนอนได้จักคน โอ้ยสจมาตอบบ่ได้เลยซื้อมุงได้คือมุงน้อยนั่นนี่ เออต้องนอนได้สี่คนนอนสองคนยาวเด้อมันมุงน้อย ต้องเอานอนมุงใหญ่มุงใหญ่นอนได้สี่คนนะครับเอาเชิญครับผู้ใดว่าลงทะเบียนมันจะตกหล่น เออเขาจะลงซ้ำเด้อ ลงซ้ำมันก็จะพ่อกันอีกสิยากอีก
กันก็สิขอยากนะครับ แต่ว่าอสมมีแล้วก็มีคนถามว่าเอาอสมคือมีแล้วอปพรเปลี่ยนคือสิบ่มีน้ำเพิ่นแน่ จักหาจักหกจักสามคือสิดีแท้เพิ่นว่าแม่นบ่ นะครับ ก็จังซี่ครับกับพยายาม เว้ากับ พรรคอยู่ว่าอปพรถือว่าเป็นผู้เสียสละ เหตุหน้าที่โดยบ่ได้มีค่าตอบแทน ตอนนี้ก็ได้ข้อเสนอไปอยู่ในในพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยก็รับทราบ นายกเพิ่นก็รับทราบนะครับเพิ่นก็ พยายามในการที่สิ ล่องเมืองว่างบประมาณมันสิมีมา แบบใดพอสิหาทางทางใดมาได้แน่ นะครับ คันใดอีหลีมือใดนั่นก็คงสิบอกพี่น้อง อยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันมีหยังเด้อ เพียงแต่ว่ามื้อนี้ก็มาให้กำลังใจพี่น้องอปพรในฐานะผู้เฮ็ดงานนะครับเอาไว้เวลา ยามเขาเว้นเขายามนะครับ อืมนอนเนี่ยก็พอ เอา เปลี่ยนกันนอนยามนั้นนะครับ ที่นี่อีกเรื่องนึงครับอยากที่ชี้แจงกับพี่น้อง ถือโอกาสนี้ชี้แจงกับพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่อง คันผู้ใดติดตามข่าวสารบ้านเมือง ก็สิรู้ว่ามันมีกระบวนการต่างๆช่วงนี้ก็บ่ปกติ นะครับ นายกก็ฝากมาบอกพี่น้องนะครับเมื่อประชุมพรรค ก็เป็นห่วงพี่น้องแต่ว่าทางอีสานบ่ค่อยเป็นห่วง เพราะว่าอีสานเขาเว้ากันรู้เรื่อง นะครับเป็นห่วงคือทางภาคใต้เพราะว่าเขาพยายามในการที่สิ เอาประเด็นเรื่อง เรื่องยางพาราเนี่ยมาเป็นประเด็นการเมือง นะครับโดยเอา ขอเรียกร้องต่างๆที่มันเป็นไปบ่ได้ นะครับ พี่น้องหูบ่ครับอำเภอกระนวนของเฮาเนี่ย ปลูกยางหลายกว่าหมู่ในจังหวัดขอนแก่นเด้ ผู้ใดปลูกยางไหมครับยกมือขึ้นนะยางพารา โซนทางนี้บ่ค่อยหลายปานใดนะครับโซนทาง หัวนะครับดุนศาสตร์นี่ก็สิหลาย นะครับ มีพื้นที่ปลูกยางพาราของอำเภอกระนวนเนี่ย สามหมื่นสองพัน กว่าไร่ แล้วมีผู้ปลูกยาง สองพัน กว่าไร่ สองพัน กว่าครอบครัวนะครับหลายก็มูเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ รัฐบาลชดเชยให้เดี๋ยวนี้ก็คือให้พี่น้องมาลงทะเบียน สำหรับคนที่มีสวนยาง ชดเชยให้ไร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท นะครับ ชดเชยให้ไร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินจำนวน มากพอสมควร พี่น้องทางเหนือภาคอีสานนี่พอใจ พี่น้องทางภาคใต้กับพ่อประธานว่างอย่างมาก ใครอยู่ในเขตชลประทานก็ถือว่าโชคดีได้เฮ็ดนา ปีหนึ่งสองเทื่อ นะครับปีหนึ่งสองเทื่อเพิ่นก็ เพิ่นก็มีความสุขกันทางหลายๆตำบลของอำเภอหนองพอง ทางกระเสริมแน่บ้านขามแน่ผู้ไหนที่เฮ็ดนาสองสามเทื่อ
ท่านสสเฮ็ดเองสี่สิบครับท่านเป็นสสซื่อๆจะได้เป็นรัฐมนตรีพุ่นละครับ
ครับ เอาเรื่องน้ำน้ำกินซะก่อนนะครับเพราะว่าตัดขนาดต่อทอน้อยๆเนี่ยพอสี่สิบเส้นหนึ่งเนี่ยครับก็ใส่เงินเป็นร้อยกว่าล้าน นะครับจากน้ำพ่อมากซื่อๆนะครับส่วนขันคล้องชลประทานเนี่ยคงสิ นะครับ ครับ เริ่มจาก ชดเชยยางพาราเนี่ยครับเฉพาะ แปลงที่กรีดแล้ว แปลงที่มันพัฒนากรีดเนี่ย เพิ่นบ่สำรวจให้เพราะว่าบ่ทันได้มีความ อ่าอย่างไง บ่ทันได้เคยกรีดเอายางที่กรีดแล้วนะครับแต่ได้สามเดือนขึ้นไปนะครับ
ช่วงที่พรรคเพื่อไทยเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ กำลังเก่งอยู่ซอยเหลือประเทศชาติอยู่เฝ้าเฮ็ดซะ
ครับ
ก็ซอยพี่น้องให้มันเต็มที่ไปเลยครับ
อันใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดทันทีแบบนี้แหละครับ จริงๆแล้วกระนวนเนี่ยถือว่าได้น้ำมูลนะว่ากระนวนอยู่ในเขตป่า อยู่ในเขตนิคม ก็ไปขอต่อรองกับนายกว่าเพิ่นก็มีเสียภาษีเพราะบอกว่าหาเสียอย่างอยู่ ก็เลยได้นะครับก็เลยถือว่าอำเภอกระนวนเฮาโชคดี ทางดุนสาทางหัวนาข้ามทางบ้านฝางเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่มีเอกสารสิทธิ์ อยู่ในเขตนิคม นะครับแต่เก่าสิบ่ได้แต่อันนี้ขอพิเศษก็เลยได้ นะครับอันนี้ก็ไปบอกให้นายกฟังเพิ่นก็เลยอนุมัติให้ นะครับ อ่ะท่านสจมีอย่างมาพบปะครับพี่น้องนิดนึงสองนาที ว่าเรื่องอย่างเรื่องเรื่องอันอย่างผู้ว่าที่มาบอก
ครับ การเรื่องที่ผู้ว่ามืออื่นนะครับพอดีได้เดินทางมาตรวจ ตู้เวรยาม ที่ได้เป็นตัวแทนของอำเภอกระนวนเท่า เข้าไปประกวดเนี่ย บ่มาเพราะว่า มือว่านนี่ถามกำนันกำนันก็ว่าโอ้ผมไปบ่ได้ นะครับเพราะว่าต้องพาเพิ่นแต่ง โดยเฉพาะการตัดหญ้าตัดหยางน้ำทางครับใบโมงเป็นต้นไปนะครับทาง ผู้นำเฮานะครับก็คงที่ได้ไปร่วม ต้อนรับคณะกรรมการผู้เพิ่นที่ได้มาตรวจเวรยามในมืออื่นนะครับซึ่งบ้านหนองแมงคู่เฮานะครับ ปีหนึ่งในเก่าแล้วนะครับหนึ่งในเก่ามืออื่นนี่เพิ่นมาตรวจก็ไดีคัดออกเหลืออยู่หาที่หนึ่ง เหลืออยู่หาขันปิดหนึ่งในหานะครับก็สิได้ มีถ้วยรางวัลมีเงินรางวัลอย่างมอบให้นะครับซึ่ง ทางผู้ว่าเพิ่นก็ได้ประสานทางท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่ได้มามอบถ้วยรางวัล ให้ช่วง น่าจะเป็นประมาณช่วงงานใหม่ นะครับขันติดหนึ่งในหาเรา หนึ่งในสามก็คงที่ บ่เกินกำลัง นะครับคงที่บ่เกินกำลังเพราะว่า ในฐานะหนึ่งกับในอำเภอ อำเภอกระนวนเท่าก็เป็นเมียผู้ว่านะครับก็สิได้เปรียบจักหน่อยนะครับก็สิได้เปรียบจักหน่อยอันนี้ก็มีเรื่องที่ชี้แจงให้พี่น้องฟังแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องอสตร นะครับ